กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ World 24 หมุนให้ทันโลก ในช่วงนี้ยังอยู่กับดรวูดดี้และดิฉันนพวรรณ ดุจศรีวัฒน์ค่ะ คุณผู้ชมสามารถที่จะร่วมจัดรายการรวมไปถึงแสดงความคิดเห็นกันได้นะคะ สุนัขที่คุณผู้ชมเลี้ยงนั้นมีความน่ารักอย่างไรกันบ้าง ส่ง SMS กันเข้ามาค่ะที่ 4689988 4689988 ถ้าเกิดพูดถึงการเลี้ยงสุนัขแล้ว
อืม
ดรวูดดี้คะ
ครับ
ที่บ้านเองเลี้ยงไหมคะเนี่ย
มีอยู่ฮะมีอยู่
พันธุ์ไหนคะ
เป็นพันธุ์บีเกิลนะฮะ
เขาได้ข่าวว่าบีเกิลนี่น่ารักมาก
น่ารักมากเลยเวลาที่ถ่ายรูป
เป็นยังไงคะ
เวลาถ่ายรูปเนี่ยน่ารักมากเลยแต่หลังจากถ่ายรูปไปแล้ว
ค่ะ เป็นยังไงคะ
คือภาพนิ่งๆไงดูน่ารักตลอดทุกรูปเลย
อ่า ดูสวย
อ่าแต่
ดูน่ารักอยากจะกอด
แต่ภาพเคลื่อนไหวคือดื้อดื้อสุดๆขีดขีดชอบรื้อข้าวของชอบขุดนู่นขุดนี่
อันนี้คือนิสัยเขาเหรอคะ
นิสัยเขาเขาได้กินอะไรแปลกๆเขาจะไปขุดไปรื้อไปกัดอะไรเงี้ย
อืม
อ่า
ฉลาดไหมคะ
ฉลาด
อืม
นะเขาเรียกว่าเป็นสุนัขที่ตัวเล็กๆนะเอาไว้สำหรับเลี้ยงสำหรับนักล่าสัตว์ด้วยนะก็คือมันจะวิ่งตามเก็บ
อืม
สัตว์ต่างๆให้
อืม
นะครับแล้วมาส่งเหมือนเล่นเกมอะเขาจะชอบเล่นน่ะนะ
เป็นยังไงคะ เคย test ไหมคือโยนอะไรไปแล้วกลับมาไหม
อืม อ๋อกลับหมดกลับหมดทุกอย่างนะแล้วก็เขาจะขอให้ส่งไปอีก <laughs> จะวิ่งไปอีกชอบวิ่งสุนัขก็เป็นสุนัขบ้าพลังพลังเยอะ
อ่าค่ะ อ๋อ อ๋อ
ตัวเล็กๆจมูกโตๆหน่อยดมกลิ่นเก่ง
ค่ะ
เขาตอนนี้เนี่ยบีเกิลเนี่ย ได้รับการไปที่สนามบินทุกแห่งนั้นในโลกแล้วตอนนี้
ทำไมอะคะ
ไปเป็นสุนัขสนามบิน
อ๋อ คือดม
อืม
ด้วยจมูกเขา
ด้วยจมูกเขาเนี่ยเขาดมระเบิดได้ดีมากอันที่หนึ่งอันที่สองเนี่ยขนาดเขาตัวเล็กไง
อ๋อ ค่ะ อืม
ชาวบ้านไม่ค่อยกลัว
พกพา
<laughs> คือสมมุติใครเห็นบีเกิลก็ไม่กลัวไงแต่ถ้าเป็นอัลเซเชียนเป็นโดเบอร์แมนเห็นแล้วก็กลัวเดี๋ยวเป็นลม
โอ้น่ารักอะ อืม
แต่ว่าเป็นบีเกิลตัวเล็กๆแล้วเขาที่สายการบินแห่งหนึ่งประเทศอะไรไม่รู้จำไม่ได้เดี๋ยวฉายภาพให้ดูก็ได้เขาจะเวลาผู้คนลืมของไงเขาจะผูกกับบีเกิลให้บีเกิลวิ่งไปส่ง
ค่ะ อืม อ๋อเหรอ
บีเกิลจะวิ่งตุ๊กๆไปส่งถึงตัวเลย
น่ารัก น่ารักจริง
เร็วมากครับ
ค่ะคือด้วยขนาดที่กระทัดรัดแล้วก็ใบหน้าดูน่ารักก็คือหลายๆคนก็เลยชื่นชอบแต่ซนมากใช่ไหม
อืม ครับ ท่าอากาศยานแห่งประเทศไทยก็ใช้อยู่นะตอนนี้เป็นบีเกิลเหมือนกันนะครับแต่ซนมากต้องดูแลเขาทุกวันน่ะเขาเหมือนเด็กที่ต้องการความดูแลเอาใจใส่ถ้าปกติเคยเล่นกับเขาแล้วไม่ไปเล่นใช่ไหม
อ่า ค่ะ อาๆเป็นไงคะงอนไหมคะ
มันเห่าตลอดคืน
ทำไมอะคือลุกมาเล่นกับฉันอย่างเงี้ยเหรอคะ
อ้าว ลุกมาเล่นกับฉันหน่อยฉันคิดถึงเธอ
เหรอ อุ๊ยตายแล้ว
คิดถึงเธอมาเล่นหน่อยเห่าใหญ่เลย นะที่บ้านก็มีตัวชื่อชาลอตเป็นตัวสุภาพสตรีนะครับ
น่ารัก อ๋อค่ะอันนี้คือขนาดเป็นตัวเมียนะยังน่ารักยังดื้อยังซนขนาดนี้
อ่า มี คนบอกว่าจะยกมาให้อีกตัวเอาไหม
ค่ะ เออจะได้คู่กันไงคะเลี้ยงตัวเดียวเดี๋ยวเหงาไงดรเอาไหมล่ะ
เรา เราบอกว่าเอาไว้ก่อน
ตัวเดียวยังไม่ไหว
ตัวเดียวเราก็เหนื่อยแล้วถ้าเป็นสองตัวมันจะเหนื่อยขนาดไหนร่วมกันซนนะฮะ
สนจริงๆนะคะอันนี้ก็เป็นความน่ารักนะคะชื่อน้องชาลอตใช่ไหมคะ
อืม ครับ น้องชาลอต
น่ารักเลยนะคะคุณผู้ชมเองล่ะคะถ้าเกิดเลี้ยงสุนัข SMS กันมาหน่อยนะคะว่าเลี้ยงพันธุ์ไหนน่ารักอย่างไรแล้วก็มีความแสนรู้อย่างไรกันบ้างที่ 4689988 ค่ะคุณผู้ชมคะในเบรกนี้เราบอกไว้แล้วนะคะว่าเราจะมาพูดถึงประวัติของย่าเหลกันบ้างค่ะหลายคนนั้นยังจำได้ดีแต่ว่าบางท่านนั้นบอกว่าอาจจะมีการลืมเลือนไปแล้วสำหรับประวัติคร่าวๆนะคะสำหรับย่าเหลนะคือประมาณในปี
ครับ อืม ครับ ครับ
2465 เป็นสุนัขพันทางที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเลี้ยงแล้วก็ทรงโปรดปรานเป็นอย่างยิ่งค่ะแล้วก็ภายหลังนั้นก็เสียชีวิตนะคะแล้วก็ที่สำคัญนั้นก็แน่นอนว่าประวัติของย่าเหลนั้นหลายคนนั้นมีความทรงจำได้เป็นอย่างดีค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขนที่ปุกปุยหางเป็นพวงสีขาวมีแต้มสีดำหูตกแล้วก็เกิดในเรือนจำที่จังหวัดนครปฐมนะคะโอ้โหอันนี้คร่าวๆนะคะ
ครับ อืม ครับ อืม เกิดในเรือนจำด้วย
เกิดในเรือนจำค่ะของย่าเหลนะคะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยเขาบอกว่าภายหลังเนี่ยเจ้า
อืม ครับ
ย่าเหลนั้นนะคะก็เป็นสุนัขของหลวงชัยราชรักษาตำแหน่งเดิมก็คือเป็นผู้ที่ควบคุมนักโทษนี่แหละแล้วก็ภายหลังก็มีการก็คือว่าน่าจะมาถวายนะคะแล้วก็สุดท้ายนั้นก็มาเลี้ยงดูแล้วก็ดูแลแล้วก็มีการพระราชทานนามว่าย่าเหลนั่นเองสิ่งที่สำคัญค่ะเขาบอกแบบนี้นะคะว่าย่าเหลนั้นมีคำแปลเป็นภาษาไทยแปลว่ามิตรแท้
ครับ อืม ครับ อืม
หรือว่าเพื่อนตาย
มิตรแท้เพื่อนตายก็คือเป็นสัตว์ที่จงรักภักดี
ค่ะ
ถึงได้รัชกาลที่6ท่านก็ทรงพระราชทานชื่อให้ก็คือชื่อย่าเหลนั่นเองครับ
ค่ะคือด้วยความที่เราทราบกันดีเนอะด้วยความซื่อสัตย์แล้วก็จงรักภักดีเป็นอย่างมากก็เลยเป็นมิตรแท้เพื่อนคู่กายของมนุษย์นะคะ
อืม อืม ครับ อืม
นอกจากนั้นแล้วนะคะสิ่งที่สำคัญเขาบอกว่าที่สร้างศัตรูนั้นน่าจะเป็นเพราะว่าย่าเหลนั้นเป็นสุนัขที่ฉลาดแล้วก็แสนรู้เป็นอย่างมากช่างประจบแล้วก็คอยถวายความจงรักภักดีพระเจ้าอยู่หัวเหมือนเป็นทหารรักษาพระองค์
ครับ อืม ครับ
แล้วก็ทำให้ทรงนั้นโปรดปรานเป็นอย่างยิ่งด้วยเหตุนี้จึงสร้างความอิจฉาและเกลียดชังในหมู่ข้าทาสบริพารหลายคน
อืม อิจฉาไม่เท่าไหร่ พัฒนาไปถึงริษยาไง ถ้าอิจฉาก็มาอิจฉาจังเลยนะได้รับ เขาเรียกว่าพระกรุณาธิคุณพระมหากรุณาธิคุณจากล้นเกล้ารัชกาลที่6ใช่ไหมนั่นคืออิจฉาแต่ริษยาคือ
ค่ะ ค่ะ
ฉันเคยได้รับอย่างนี้มา ในรั้วในวังสมัยก่อนคงจะมีอยู่นะฉันเคยได้อย่างนี้มาทำไมพระองค์ไม่ทรงโปรดเหมือนสมัยก่อน
ค่ะ
เจ้าแย่มันมาแย่งความรักแย่งความจงรักภักดีนี่อันนี้สำคัญมาก
ค่ะ
นะบางทีเนี่ยคนที่อยู่ใกล้ชิดเนี่ยเขาบอกว่านี่แย่งความจงรักภักดีจากฉันไปไม่ได้ฉันน่ะต้องรักภักดีมากกว่าเธอ อะไรทำนองนี้นะก็อันนี้เป็นยิ่งเป็นสุนัขยิ่งไม่ได้เลย
อืม ใช่ค่ะ
สุดท้ายก็
โอ้โหก็ต้องบอกว่า
เป็นไง
สิ้นชีวิตลงนะคะก็คือเขาบอกว่าในปีที่
อืม
5 ที่ย่าเหลนั้นมาเป็นสุนัขหลวงในพระราชวังวันหนึ่งมีผู้ไปพบย่าเหลนั้นนอนตายข้างกำแพงพระบรมมหาราชวังก็คือด้านวัดโพท่าเตียนก็คือมีรอยถูกปืนยิงตามรูปการเชื่อว่าคนที่ฆ่าย่าเหลนั้นต้องมิใช่มหาดเล็กธรรมดาเพราะผู้ที่มีปืนในสมัยนั้นต้องมียศถาบรรดาศักดิ์ชั้นเจ้าขุนขึ้นไปหรืออาจจะเป็นชั้นเจ้านายก็เป็นไปได้อันนี้คือการเสียชีวิตของย่าเหลที่เกิดขึ้น
ครับ อืม ครับ ใช่
โดนปืน
แล้วยังก็ต้องไปตามจับผู้ร้ายใช่ไหมที่ฆ่าย่าเหลจับได้ไหมจับได้เนี่ย
ใช่ค่ะ คือก็ทราบเหมือนกันว่าเป็นชั้นผู้ใหญ่แต่ว่าไม่เปิดเผยเขาบอกว่าปกติแล้วนิสัยของย่าเหลนั้นชอบที่จะแอบออกมานอกวังเป็นประจำออกมาเที่ยวเล่นคนนี้น่าจะไปดักไว้แล้วก็รู้ว่าเป็นปกติว่าย่าเหลนั้นจะออกมาก็เลยมีการยิงนะคะหลังจากนั้นค่ะในหลวงรัชกาลที่
ครับอืม ครับ อืม ครับ
6 ท่านก็ทรงโสมนัสเป็นอย่างยิ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้มีการจัดงานศพแก่ย่าเหลมีหีบศพใส่อย่างดีเลยปิดทอง
ครับ
ที่มุมโลงแล้วก็โปรดให้มีการแกะสลักรูปย่าเหลวางไว้บนโลงด้วยแล้วก็มีการแน่นอนว่าหลายๆคนนั้นก็
อืม
โศกเศร้าเสียใจกับการจากไปของย่าเหลในครั้งนี้ด้วยนะคะ
ครับ ใช่ แล้วก็ตั้งเป็นอนุสาวรีย์ด้วยที่พระราชวังสนามจันทร์ที่นครปฐม
ใช่ค่ะ
พวกลูกเสือ
อาจารย์เคยได้ไป
เคยฮะพวกลูกเสือพวกอะไรเงี้ยไปฝึกไปที่นู่นเนี่ยก็จะได้ไปเยี่ยมชมพระราชวังสนามจันทร์เพราะรัชกาลที่
ค่ะ
6ก็ถือเป็นผู้สถาปนาลูกเสือแห่งชาติเหมือนกันนะครับก็จะไปได้ ชมอนุสาวรีย์ของย่าเหลเพราะย่าเหลเนี่ยซื่อสัตย์มาก
ค่ะ
ฉลาดเฉลียวและจงรักภักดี เนี่ยความจงรักภักดีของย่าเหลนี่แหละเป็นที่ประจักษ์เพราะว่ายกย่าเหลไม่ได้อะไรเลยไง
ใช่ค่ะ
ก็คือ ยศถาบรรดาศักดิ์ย่าเหลเป็นสุนัขก็ไม่ได้อะไรอยู่แล้วแต่ย่าเหลนี่มีความจงรักภักดีต่อพระเจ้าแผ่นดิน
ค่ะ
ถ้าแต่เขาบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยถ้าใครลบหลู่หรือดูหมิ่นพระเจ้าแผ่นดินหรือว่าทำกิริยาไม่เหมาะสมย่าเหลจะเข้าไปเห่า เห่าคนคนนั้นนะครับ
แม้กระทั่งการแต่งกายที่อาจจะไม่เรียบร้อยด้วยคือเลยอาจจะเป็นที่มาของบางคนอย่างที่ดร.วูดดี้บอกก็คืออาจจะมีความเกลียดชังอิจฉาริษยาแล้วก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะคะคุณผู้ชมคะหลังจากนั้นค่ะหลังจากงานศพของย่าเหลแล้วนะคะพระเจ้าอยู่หัวนั้นทรงโปรดให้มีการสร้างอนุสาวรีย์ขึ้นมีรูปหล่อของย่าเหลด้วย
อืม ใช่ อืม ครับ อืม ครับ
เป็นโลหะทองแดงประดิษฐานไว้หน้าพระตำหนักชาลีมงคลอาจในพระราชวังสนามจันทร์จังหวัดนครปฐมอย่างที่ดร.วูดดี้นั้นมีการกล่าวไว้ด้วยนะคะโดยสั้นๆช่วงหนึ่งที่เป็นพระราชนิพนธ์บทกลอนไว้อาลัยแก่ย่าเหลค่ะฟังทีไรรู้สึกว่าเห็นถึงความโสมนัสณขณะนั้นเลยนะคะโดยบทกลอนบอกแบบนี้นะคะว่าอนุสาวรีย์นี้เตือนจิต
ครับ
ให้กูคิดคำนึงถึงสหายโอ้อาลัยใจจูอยู่ไม่วาย กูเจ็บคล้ายสอนศักปักอุรา ยากที่ใครเขาจะเห็นหัวอกกูเพราะเขาดู เพื่อเห็นเป็นแต่หมา เขาดูแค่เปลือกนอกแห่งกายา ไม่เห็นลึกตรึกตราถึงดวงใจ เป็นเพื่อนมิตรชิดกูอยู่เป็นนิจจะหามิตรเหมือนเจ้าได้ที่ไหน อันนี้เป็นบางช่วงบางตอนนะคะ ที่สื่อถึงความรักแล้วก็ความโศกเศร้าเสียพระทัยเป็นอย่างมากณขณะนั้นนะคะ แล้วก็แน่นอนนะคะเขาบอกว่ามีช่วงหนึ่งของบทกลอนพระราชนิพนธ์นี้ที่มีการบอกนะคะว่ามันยิงเพื่อนเหมือนกูพลอยถูกด้วย แทบจะม้วยชีวัน สิ้นสังขาร ก็หมายความนะคะว่าพระองค์ทรงร่วงรู้ว่าใครที่ดักยิงย่าเหล แล้วก็คงหมายให้พระองค์นั้นเสียพระราชหฤทัยซึ่งทรงเสียพระราชหฤทัยนั้นมากจริงๆ
อืม
ดังที่กลอนนั้นก็ปรากฏในพระราชนิพนธ์จริงๆด้วยค่ะ
ครับ ใช่ เพราะนั้นนี่ก็เป็น อนุสาวรีย์นะฮะที่สร้างขึ้นเพื่อรำลึกถึงสุนัขทรงเลี้ยง นะครับซึ่งถือว่าเป็นสุนัขทรงเลี้ยงตัวแรกของราชวงศ์จักรี
ค่ะ
ราชวงศ์อื่นเราไม่หาข้อมูลไม่พบนะแต่ว่าราชวงศ์จักรีเนี่ยก็คือย่าเหลเนี่ยแหละครับซึ่งเป็นสุนัขทรงเลี้ยงตัวแรกนะและตัวถัดมาก็คือคุณทองแดงนั่นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะก็เห็นแบบนี้แล้วเนี่ยหลายคนเชื่อว่าพอทราบประวัติอย่างเงี้ยอาจจะมีโอกาสได้เดินทางไปเนี่ยก็ดีเหมือนกันนะคะหลายคนบอกว่ายังไม่เคยไปเลยเห็นแต่ว่าเป็นภาพจริงๆแล้วมีเรื่องเล่ามีประวัติศาสตร์เนี่ยมากมายแล้วก็ข้างๆฐานเนี่ยอนุสาวรีย์เนี่ยกลอนอันนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นกลอนที่ยาวมากเลยนะคะลองไปอ่านกันดูแล้วก็จะเห็นถึงในช่วงเวลานั้นแล้วก็เหตุการณ์ในช่วงเวลานั้นที่เกิดขึ้นเขาบอกว่าต้องบอกว่ามีวีรกรรมหลายอย่างนะคะที่หลายคนนั้นก็จดจำได้เป็นอย่างดีนอกจากที่ดร.วูดดี้บอกนะ
ครับ อืม ครับ ใช่ อืม ใช่ อืม ครับ ครับ
ก็คือเรื่องของความจงรักภักดีความซื่อสัตย์แล้วก็การที่อยู่เป็นเพื่อนคู่มิตรเขาบอกว่าสิ่งหนึ่งก็คือว่า
ครับ อืม
ถึงแม้ว่าจะไปไหนมาไหนก็แล้วแต่สุดท้ายก็จะกลับมาที่วังแล้วก็มาอยู่ใกล้ชิด
ครับ อืม ครับ อืม
ยิ่งบอกแบบนี้เนี่ยหลายคนยิ่งเห็นภาพอย่างชัดเจนเลยนะคะ
ใช่ กลับมาตลอดนะครับแล้วก็จงรักภักดีนี่ไม่ต้องห่วง
ใช
นะเพ่ราะว่า ชีวิตก็มอบให้กับพระองค์ท่านนะครับ
ค่ะ
เรียกว่าเรื่องของย่าเหลเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็ถ้าเกิดใครไปพระราชวังสนามจันทร์ก็ไม่ได้ไกลนะครับอยู่กลางเมืองนครปฐม
ค่ะ
มีป้ายบอกชัดเจนพระราชวังสนามจันทร์ก็เลี้ยวเข้าไปนะครับแล้วก็อาจจะมีป้ายให้เห็นอนุสาวรีย์ย่าเหลอยู่ตรงไหนเพราะคนก็มาเที่ยวมาชมที่อนุสาวรีย์นี้เยอะมากนะครับในแต่ละปี
ค่ะ คือมาถ่ายภาพกันเป็นที่ระลึกกันได้นะคะนอกจากประวัติที่น่าสนใจของย่าเหลแล้วนะคะจริงๆแล้วในต่างประเทศเมื่อเบรกแรกเนี่ยเราก็มีการพูดคุยเนี่ยวีรกรรมที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์โดยเฉพาะสุนัขในประวัติศาสตร์ชาติเนี่ยก็หลายหลายตัวเลยน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะคะนอกจากนั้นแล้วในที่ประเทศจีนเขาบอกว่ามีหมาพันธุ์ปักด้วยดร.
ครับ อืม ครับ อืม ครับ ใช่ ครับ อืม ใช่
วูดดี้หลายคน
หมาพันธุ์ปักเนี่ยเป็นหมาที่
ปัก
แหมใครๆก็อยากจะเลี้ยงกันนะเพราะว่าน่ารักไงผสมแบบ
ค่ะ
จากประเทศจีนเนี่ยเขามีเขาเรียกว่าพันธุ พันธุศาสตร์ <laughs> นักพันธุศาสตร์เนี่ยผสมพันธุ์
เพราะเขามีความพัฒนาเนาะ
ใช่ผสมพันธุ์ทั้งไม้ดอกไม้ประดับแล้วก็สัตว์เลี้ยงต่างๆมากมาย
ใช่ค่ะ
หมาพันธุ์ปักนี่ก็พัฒนาขึ้นที่ปักกิ่งนี่แหละ
อืม
นะครับแล้วก็ถ่ายทอดไปยังหลายๆประเทศในโลก
ใช่ค่ะเขาบอกว่าพอไปอ่านประวัติเนี่ยน่าสนใจนะคะคุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่าสุนัขพันธุ์ปักที่เขาเลี้ยงแล้วก็ยอดนิยมในราชวงศ์ชั้นสูงนั้นเขาบอกว่าเป็นแบบนี้ค่ะที่บอกว่าทำไมถึงเลี้ยงในพระราชวังเขาบอกว่าน้องหมาตัวนี้มีตัวเล็กหน้าหักตาโตหางม้วนขึ้น
ครับเหมือนตุ๊กตา
คล้ายๆ ใช่เหมือนตุ๊กตาแต่ถ้าเกิดสังเกตดีๆอันนี้ประเทศจีนบอกแบบนี้นะคะว่าจะเหมือนกับสิงโตที่อยู่หน้าพระราชวังสิงโตหินที่เราเห็น
ครับ อืม อ่าสิงโตจีนเนี่ย
ใช่แต่ว่าเป็นขนาดย่อแล้วก็ขนาดเล็กลงมาสิงโตเขาถือว่าเป็นสัตว์ที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมากนอกจากนี้แล้วเขาก็เลยมองว่าเจ้าหมาพันธุ์ปักเนี่ยแหละลักษณะคล้ายกับสิงโตลักษณะของเขาก็คือมีความกล้าหาญมีเกียรติยศมีศักดิ์ศรีแล้วก็มีความมั่งคั่งของอำนาจอีกด้วยจึงเป็นที่นิยมเลี้ยงเป็นอย่างมากในราชวงศ์จีนอันนี้เขาบอกว่าคู่บารมีเลยนะคะนอกจากนั้นแล้วยังมีนิสัยที่อ่อนโยนแล้วก็
อืม ครับ อืม อืม ครับ อืม
สื่อสัตว์เนี่ยแหละแล้วก็เป็นกันเองแสนรู้สั่งได้สอนได้รู้เรื่องทุกอย่าง
ครับ เขาเรียกว่าผสมพันธุ์จนกระทั่งมีสมองมีสติปัญญาดี
ค่ะค่ะ
นะแล้วเป็นคนที่เลี้ยงพวกนี้เขาจะมีลูกแก้วห้อยคอด้วยนะ
อ๋อเหรอ
หมาพันธุ์ปักเนี่ยอ้าวก็ต้องมีลูกแก้วเหมือนสิงโตไงแต่สิง้โตเขาไว้ในปากใช่ไหม
อ๋อค่ะ โอ ใช่ใช่ใช่
อันนี้ก็ไว้ในปากเดี๋ยวมันตายก็ห้อยคอไว้กันแล้วกันก็ถือว่ามีลูกแก้วแล้วก็มีหมาเนี่ยน่าเลี้ยงนะ
ค่ะ อืม น่าเลี้ยงเนาะพอไปอ่านประวัติอ๋อ
แล้วก็เลี้ยงในบ้านเลี้ยงนอกบ้านไม่ได้เลย
ต้องในบ้านเท่านั้นเพราะอะไรคะ
เพราะอะไรรู้ไหม หายไงหมาแพง
ตอน
หมาไว้นอกบ้านรับรองหาย
ตอนนี้ ไม่รู้กี่หมื่นแล้วนะถ้าพูดแบบนี้แล้วเนี่ยพอรู้ประวัติเขาเนี่ยเขามีลักษณะคล้ายสิงโตก็เริ่มอยากเลี้ยงด้วยเหมือนกันแล้วที่สำคัญคุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่าหน้าผากของเขาที่เป็นย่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 นเนี่ย
อืม ครับอืม ครับ
คนจีนเขาบอกเหมือนกันนะคะว่าเขาเป็นภาษาจีนนะ
อืม เป็นเขียนเป็นภาษาจีน
ภาษาจีน ว่าหวังจื่อแปลว่าเจ้าชายภาษาจีนหน้าตัวย่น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 ข้างหน้าเขาเนี่ยแหละเขาก็เลยบอกอ๋อเป็นสัตว์ที่น่าจะเป็นลักษณะที่เป็นมงคลเลยทำให้เป็นที่มาของการเลี้ยง
<laughs> แหม อืม อืม อืม
น้องหมาพันธุ์ปักมากยิ่งขึ้นณขณะนี้นั่นเอง
อืม แหม พูดแล้วอยากจะเลี้ยงจังเลย
<laughs> ใช่ค่ะ
นะไม่รู้จะทำยังไงดีเนี่ยเขาซื้อกันที่ไหนเนี่ย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ เขาบอกว่าตอนนี้ก็คงจะต้องไปหาซื้อตามฟาร์มมาดีที่สุดคือจะได้เป็นหมาแบบว่าพันธุ์แท้ด้วยไงคะดรวูดดี้
อืม อ๋อ มีฟาร์ม
ใช่เป็นฟาร์มแล้วก็เป็นเพชรดีกรีได้รับหน่อยประมาณนั้นก็จะได้ลักษณะได้ถูกต้อง
อืม อืม
ตาโตหน้าย่นตัวเล็กหางม้วน
อืม
หน้าหักอันนี้คือลักษณะที่ถูกต้องนะคะ
นะฮะ มันก็ดูมันก็ไม่หล่อเท่าไหร่นะแต่ว่ามันเป็นหมาที่เฉลียวฉลาดนะแสดงว่าเลี้ยงในบ้านได้
<laughs> ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่ทำเก้าอี้หลุยใครพังนะครับเพราะว่าบางคนบ้านแพงอ่ะ
อืม ค่ะ
หมากัดเฟอร์นิเจอร์ทีนึงก็หมดตัวแล้วเนี่ยค่าสุนัขหมดแล้วเพราะเฟอร์นิเจอร์บางตัวนี่เป็นหมื่นนะ
ค่ะ ใช
กัด่โชะไปก็ เหลือ 0 บาทเลย
ก็ไม่ได้ ถูกต้องค่ะบางทีก็อาจจะต้องสอนหรือว่าฝึกมากกว่านี้เชื่อไหมคะคุณผู้ชมคะในราชวงศ์จีนนะคะจักรพรรดิเองเนี่ยก็มีนอกจากความนิยมในการเลี้ยงแล้ว
อืม ครับ
แล้วก็มีแบบนี้ด้วยนะคะว่าห้ามเนี่ยก็คือเขามีข้อห้ามคือห้ามเอาน้องหมาพันปักเนี่ยออกพ้นประตูพระราชวังต้องห้ามโดยเด็ดขาดเลยขนาดจะต้องมียามนั้นจัดเฝ้าแล้วก็เลี้ยงดูเป็นอย่างดี
อืม
แม้กระทั่งอาหารนั้นก็ต้องเข้ามาคือข้างในทั้งหมดเลยแล้วก็เป็นอาหารอย่างดี
คือสามัญชนห้ามเลี้ยง
ห้ามค่ะ
สามัญชนห้ามเลี้ยงเฉพาะฮ่องเต้เท่านั้นอืม
ณขณะนั้นห้ามเลย ถูกต้องคือถ้าเกิดใครขโมยไปหรือไปที่ไหนประหารชีวิตสถานเดียวเท่านั้น
อืมแสดงว่าหลุดรอดมาก็ตั้งแต่สมัยที่อังกฤษไปทำการค้าแผ่นดินใหญ่ใช่ไหมแล้วมีขบวน
ถูกต้องค่ะดร.วูดดี้
ทหารต่างชาติเนี่ยเขาเรียกว่าแปดชาติเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
บุกเข้าพระราชวังต้องห้ามยึดทรัพย์สินมากมายเผาสมบัติเยอะแยะของราชวงศ์ชิงก็คงมีจำนวนนั้นก็อาจจะเอาสุนัขพันธุ์ปักกลับมาด้วย
ก็เป็นไปได้ส่วนหนึ่งนะคะ
อืม
อย่างที่ดร.วูดดี้บอกเลยคือในประวัติศาสตร์เป็นแบบนั้นจริงๆ
ครับ
แล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าหลังจากนั้นเนี่ยน่าจะเป็นประเทศจีนมีการติดต่อการซื้อขาย
อืมฮึ
ในประเทศต่างๆ ทั่วโลกเลยไม่ว่าจะเป็นฮอลแลนด์เองก็มีการให้หมาฮอลแลนด์ไปด้วยนะก็คือไปเลี้ยงเป็นหมาพันปักหลังจากนั้นนะคะ
ครับ อืม ใช่ อืม
หมาพันปักนั้นเขาก็ไปสร้างวีรกรรมเขาบอกว่าสามารถที่จะเห่าเตือนคนที่บุกเข้ามาสังหาร
อืม
หลังจากนั้นคือเลยกลายเป็นสุนัขหลวงประจำราชวงศ์อันนี้ที่ฮอลแลนด์นะคะขณะเดียวกันที่ประเทศฝรั่งเศสเองเขาก็บอกว่ามีเหมือนกันก็คืออันนี้เป็นเรื่องเล่าที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับพระนางโจเซฟินกับคนรักนะคะ
ครับ อืม อืม
ก็คือคนรักจักรพรรดินโปเลียนนั่นเองเขาบอกว่าถูกลักพาตัวไว้
ใช่ใช่
แล้วก็ไม่รู้เลยว่าพระนางโจเซฟินนั้นไปอยู่ที่ไหน แล้วก็พระนางโจเซฟินนั้นมีการเลี้ยงน้องหมาไว้ ก็เลยเป็นการส่งสารห้อยคอไว้สุดท้ายจักรพรรดินโปเลียนนั้นสามารถที่จะไปเจอแล้วก็ครองรักกันได้เลยเป็นที่มาของฝรั่งเศสืนั่นเอง
อืม อ มพระนางโจเซฟินตอนนั้นก็คือก่อนที่นโปเลียนจะครองราชสมบัติใช่ไหม
ค่ะยังไงคะดร.
ยังเป็นนายพลอยู่ไง
ค่ะ
ก็คือพระนางโจเซฟินเนี่ยเป็นผู้มีบารมีเยอะแล้วก็เป็น เรียกว่าเป็นสุภาพสตรีที่แม่ทัพในกองฝรั่งเศสให้การนับถือ
ค่ะ
นะนโปเลียนก็แต่งกับโจเซฟินเนี่ยแล้วก็ได้ครองอำนาจเป็น จักรพรรดิของฝรั่งเศส
อืม
ตอนเราหลังจากนั้นเนี่ยนโปเลียนก็ไปแต่งงานใหม่
ค่ะ
กับ พระนางแมรี่หลุยที่ออสเตรีย หลังจากนั้นมาชีวิตก็ตกต่ำจนแพ้สงครามกลาวลูดเลยเพราะว่า
อืม
เขาเรียกว่าสตรีข้างกายเนี่ยไม่ได้เป็นโจเซฟินแล้วนะโจเซฟินเนี่ยถือว่าเป็นผู้หญิงที่มีบารมีมาก
อืม อืมค่ะ
นะครับก็เลี้ยงหมาพันธุ์ปักนี่เหมือนกัน
ใช่ค่ะพอไปอ่านประวัติศาสตร์เนี่ยเราก็จะได้เรียนรู้แล้วก็เห็นต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะคุณผู้ชมคะนอกจากจะมีสุนัขไว้ในครอบครองแล้วนะคะ
อืม ครับ
ล่าสุดค่ะถ้าเกิดเรามีการติดตามข่าวสารโดยเฉพาะในประเทศไทยยังเห็นในเรื่องของการทารุณกรรมทางสัตว์ที่เกิดขึ้นหรือว่าล่าสุดนะคะเขาบอกว่าเป็นคลิปภาพจากกล้องวงจรปิด
ครับ
CCTV ที่มีการข่มขืนสุนัขเกิดขึ้นด้วยแล้วก็แน่นอนใช่ค่ะ
ฮะ โอ้เลวร้ายขนาดนั้นครับ
เลวร้ายขนาดนั้นเลยแล้วก็มันอาจจะเป็นที่มาที่ก่อนหน้านี้นั้นหลายๆคนพยายามที่จะมีการขับเคลื่อน
ครับ
เรื่องของพรบทารุณกรรมทางสัตว์เกิดขึ้นในประเทศไทยเป็นครั้งแรกเมื่อปีที่แล้วตั้งแต่ปี
ครับ
57 นั่นเอง
อืม
โอ้โหพอมีพรบตรงนี้เกิดขึ้นเนี่ยคนที่รักสัตว์เนี่ยเห็นด้วยเป็นอย่างมากเลยว่าจริงๆแล้วคุณไม่ควรที่จะไปทำร้ายเขา
ครับ อืม ก็นี่มีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่ง
ยังไงคะดร.
เขาบอกว่าถ้าหมาจะมากัดคุณ
ค่ะ
คุณอย่าเตะหมานะ
อืม
ให้ไปเตะเจ้าของ มีอาจจะมีความผิดน้อยกว่า
อ๋อ
<laughs> เพราะว่าทารุณกรรมสัตว์เนี่ยข้อหาเยอะสูงกว่า
จริงจริงจริง
ทำร้ายร่างกายอาจจะโดนปรับ
จริงค่ะ
อืม
จริงค่ะอันนี้เปิดกฎหมายให้คุณผู้ชมได้เห็นคร่าวๆสักหน่อยละกัน
เขาว่ายังไงนะครับ
ถูกต้องค่ะเขาบอกว่าทำร้ายคนกับทารุณกรรมทางสัตว์นั้นมันต่างกันยังไงกันบ้างเขาบอกว่าการทารุณกรรมทางสัตว์นั้นคืออะไรคือไม่ว่าจะเป็นการทำให้สัตว์นั้นทุกข์ทรมานทั้งกายและจิตใจนะคะไม่ว่าจะเป็นสัตว์พิการสัตว์ป่วยสัตว์ชราหรือว่าสัตว์ตั้งครรภ์คือไม่ว่าคุณจะไปแสวงหาผลประโยชน์ประกอบการกิจหรือว่าใช้ทำงานหนักที่มากเกินไปบทลงโทษล่าสุดที่เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่
อืม อืม ครับ
27 ธันวาคม ปี 2557 โทษเป็นอย่างไรกันบ้างเขาบอกว่าไปทารุณกรรมทางสัตว์นั้นโทษ จำคุกไม่เกิน 2 ปีปรับไม่เกิน 40,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
อืม
อันนี้สำหรับสัตว์นะคะแล้วขณะเดียวกันเขามีการเปรียบเทียบอย่างที่ดร.วูดดี้บอกถ้าเกิดคนทำร้ายกันเนี่ยโทษน้อยกว่าแล้วน้อยกว่าจริงๆจำคุกเนี่ยก็คือน้อยกว่าเลย6 เดือน
ครับ ใช่ อืม เท่าไหร่ อืม 6 เดือน
6 เดือน
ครับสัตว์เท่าไหร่
6 เดือน
ของสัตว์2 ปี
สัตว์ 2 ปีปรับของสัตว์นะ
อ่า
40,000 บาทขึ้นไปของคนเนี่ย
อืม
4,000
อ่า แล้วอย่างนี้ แต่ว่าคนเนี่ยอยู่ดีคุณไปทำร้ายเขาเนี่ยเขาสู้ไง
<laughs> ค่ะ อืม
ถูกไหม <laughs> แต่สัตว์เขาไม่มีทางสู้
จริงจริง จริงค่ะจริง
เขาไม่รู้จะฟ้องยังไง
อืมอืม
นะก็ฟ้องด้วยภาพหรือคนที่เมตตาธรรมเขาไปถ่ายรูปมาอันนี้ก็คือก็เห็นใจอะนะกฎหมายฉบับนี้แต่บางฉบับบางคนเลี้ยงดูสุนัขไม่ดีปล่อยไปกัดคนข้างนอกบ้านเป็นประจำอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ อืมอืม
เขาก็โดนกัดกัดกัดมากๆเขาก็อาจจะทำร้ายสัตว์ไง
จริงค่ะ
อืม
จริงค่ะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยล่าสุดเนี่ยที่มันเป็นช่องโหว่แล้วเขามีการพูดถึงเรื่องของพรบคุ้มครองสัตว์ต่างๆเนี่ยเขาบอกว่าแล้วกรณีสุนัขจรจัดล่ะเราไปให้อาหารเป็นประจำประจำประจำอย่างเงี้ยเกิดวันหนึ่งสุนัขจรจัดตัวนี้ไปกัดคนอื่นคุณต้องรับผิดชอบไหมเขามีการตีความที่น่าสนใจนะคะถ้าไปให้อาหารสุนัขจรจัดเป็นประจำเช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเย็นแบบนี้เขาถือว่าคุณเป็นคนครอบครองสัตว์ตัวนั้นถ้าสัตว์ตัวนั้นไปกัดหรือว่าไปทำร้ายใครคุณต้องรับผิดชอบแต่ถ้าเกิดให้บ้างไม่ได้ให้บ้างไม่ได้ดูแลเทศกิจเทศบาลที่อยู่ตรงนั้นต้องรับผิดชอบ
ครับ อืม อืม ครับ อืม อ๋อ โอ้โห ครับ อืม อ๋ออ๋อเทศกิจต้องรับผิดชอบใช่ไหม
รับผิดชอบค่ะ
สุนัขจรจัดกัดใครฟ้องเทศกิจได้เลย
ประมาณนั้นประมาณนั้นเพราะว่ามันมีความเสียหายต้องไป
อ๋อ
เย็บอะดร.วูดดี้มันต้องไปทำแผลอะ
ใช่ วันก่อนคนตกท่อเนี่ยเย็บเป็น100 เข็มยังไม่มีใครรับผิดชอบเลยบอกไม่มีระเบียบบอกไม่มีระเบียบ
กทม ต้องกทมเพราะว่ากทมดูแลท่อ
ได้ข่าวใช่ไหม
ได้ข่าวค่ะ
คนตกท่อเนี่ยอ้าว
เดชะบุญดีที่เป็นดารานะ100 เข็มถ้าเป็นคนธรรมดาทั่วไปเนี่ยเงียบไปแล้วกทม
หรือถ้าเป็นสุนัขตกลงไปตายเลยไม่มีใครสนใจ
ไม่รู้ด้วย
ใช่ไหม นี่ถือว่าทำร้ายนะ
จริงค่ะ
ถือว่าบกพร่องหน้าที่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องไปดูแลซะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไปดูปิดท่อ ผมก็นึกว่ามีในเพลงคาราบาวสมัยก่อนว่ากทมเมืองที่คนตกท่อเนี่ย <laughs> แต่ก่อนมีเดี๋ยวนี้ไม่น่าจะมีแล้วนะ
เหมือนกับสมัยก่อนเลยนะคะก็วันนี้พูดคุยกันหลายประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับสุนัขในประวัติศาสตร์นะคะเชื่อว่าคุณผู้ชมเองก็คงจะมีมุมมองความน่ารักที่เกิดขึ้นด้วยนะคะและที่สำคัญตอนนี้ก็มีพรบการคุ้มครองการทารุณกรรมทางสัตว์เกิดขึ้นแล้วด้วยวันนี้หมดเวลาลงแล้วเผลอแป๊บเดียวเนอะดร.วูดดี้นะคะพูดคุยกันไปพูดคุยกันมาหมดเวลาลงแล้วขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะวันนี้ดร.วูดดี้และดิฉันนพวรรณ
ครับ ครับ ครับ
ดุจศรีวัฒน์ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ